เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการจัดทำร่างแผนการเลือกสมาชิกวุฒิสภา และเห็นชอบการทำประชามติ 3 ครั้งนะคะ โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีนะคะเห็นชอบตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะคะและจัดทำร่างแผนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยจะประกาศวันรับสมัครวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะส่วนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับอำเภอเป็นวันที่ 9 มิถุนายนค่ะในระดับจังหวัดเป็นวันที่ 16 มิถุนายนนะคะและระดับประเทศเป็นวันที่ 26 มิถุนายนค่ะโดยการประกาศผลเลือกสวนะคะจะมีขึ้นในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีนะคะยังเห็นชอบในหลักการของคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติด้วยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างนะคะในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะคะโดยที่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะโดยการทำประชามติก่อนนั้นก็เห็นควรให้มีการออกเสียงจัดทำประชามติ 3 ครั้งค่ะและควรให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช 2564 เพื่อให้กฎหมายดังกล่าวนะคะเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมประชาธิปไตยที่จะช่วยส่งเสริมประชาชนให้แสดงเจตจำนงในเรื่องต่างๆได้โดยตรงค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะของ Timeline การเลือกสวที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ครับผมก็เป็นการเลือกกันเองนะครับเป็นการเลือกตั้งกันเองครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับสำหรับสมาชิกวุฒิสภานะอันนี้ก็ใช้คำนี้จริงๆนะครับก็ใช้คำนี้จริงคือเป็นการเลือกกันเองคือเราไม่ได้เลือกแต่ว่าจะเป็นลักษณะของผู้สมัครสวเขาแต่ละ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อืม ต้องสมัครเข้าไปก่อนเนาะ
อำเภอ แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะเลือกอำเภอก่อนเนาะ
อืม
แล้วก็แต่ละอำเภอก็มาเลือกอีกทีที่จังหวัดอะไรแบบนี้ครับค่อยๆขึ้น
ค่ะ
step ไปเรื่อยๆจนถึงระดับประเทศนะครับ
ใช่
นะฮะก็
คุณสมบัติเบื้องต้นนี่คือ40ปีขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญมีค่าสมัครด้วย
ถูกต้องถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับ
อยู่ที่ 2,500 บาท
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวใครที่สนใจก็นะครับ ก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องของสวนะครับถือว่าเป็น โครงสร้างทางการเมืองที่สำคัญเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นการพูดถึงสวที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยเฉพาะในแง่ของการเลือกนายกแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้เลือกแล้วนะครับอำนาจในการเลือกนายกหมดแล้วแต่ว่านะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่จะเป็นการเลือกตั้งโดยใช้กระบวนการวิธีนี้ต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันน้อยในทางการเมืองเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ